สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับหัวหน้าชุดรปภงานครับ ซึ่งงานบุญข้าวจี่บ้านนากวางวันนี้นะครับ ก็มีกิจกรรมเริ่มเป็นวันแรกครับ สิบถึงสิบสอง ครับ ตอนนี้ทางทีมงานชุดรปภงานครับได้รับการร้องขอนะครับ จากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านฝายนะครับ ให้มาทำหน้าที่ มากันกี่คนครับวันนี้
วันนี้ก็มีมาสี่นายครับ แล้วก็นอกเครื่องแบบสอง
ครับผม
เป็นหก
ก็หวังว่าคืนนี้งานก็จะผ่านไปได้ดีเนาะ
ครับผม
ไม่น่ามีปัญหาและอุปสรรค
ครับไม่มีครับ
เพราะว่าทีมงานของเราที่มาเนี่ยเข้มแข็งมาก
เข้มแข็งครับเข้มแข็ง
เข้มแข็งมากครับเนาะสำหรับวันนี้หวังว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนในงานบุญข้าวจี่จะปลอดภัยกลับบ้านและมีความสุขทุกคนครับสำหรับวันนี้
ครับ
เดี๋ยวไปทำหน้าที่ครับผม
ก็ดูแลความสงบ
ครับผม
ครับดูแลความปลอดภัยความสงบของผู้มาชมงานนะครับ
ครับผม ครับเดี๋ยวเราก็จะมีทีมงานร่วมอยู่ข้างในอีกนะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวไปเจอกันในงานครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับผม ดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับพวกเราสองคนในกิจกรรม
ครับ เลาะรั้วชายแดนนะครับ
เลาะรั้วชายแดนนะครับวันนี้เราอยู่ในงานบุญประเพณีบุญข้าวจี่ซึ่งจัดที่บริเวณพิพิธภัณฑ์พญาปาดนะครับ
ครับผมครับ
ซึ่งกิจกรรมของชุมชนนั้นนะครับมีความหลากหลายนะครับ และวันนี้เราอยู่กับ
ครับ ผมร้อยตำรวจเอกทยากรแพทย์เกาะ รองสารวัตรปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบเอ็ดปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามหนึ่งหกอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ครับกับผมร้อยตำรวจตรีอภินันท์ดอกดินครับจากรองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบเอ็ดค่ายเจ้าพระยาจักรีจังหวัดพิษณุโลกครับปฏิบัติที่อยู่ปฏิบัติที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามหนึ่งหกครับ วันนี้เราทั้งสองคนจะพาไปชมกิจกรรมใช่ไหมครับว่าข้างในนั้น
ครับบรรยากาศในงาน
เป็นยังไงบ้าง
บุญข้าวจี่
ครับผม
ว่าการสืบทอดประเพณีเดือนสามของบุญข้าวจี่ที่สืบทอดมาจากเมืองหลวงพระบางเนี่ยบรรยากาศภายในงานเป็นอย่างไรบ้างแล้วข้าวจี่ข้าวจี่ยังไงทำขั้นตอนในการทำข้าวจี่ทำแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปพบกันเลยครับ
ครับผม ครับผม ครับก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่บริเวณ สถานที่จัดงานซึ่งตรงนี้ครับมีประวัติความเป็นมาของ บุญข้าวจี่ครับใครที่เข้ามาในงานแล้วนอกจากจะได้อรรถรสในการจี่ข้าวจี่ได้รับบรรยากาศแล้วเราก็จะอยากรู้ว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับสามารถมาติดตามได้ที่ป้ายตรงนี้นะ เราอยากให้ได้บรรยากาศสดๆเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ที่อยู่ในชุมชนหมู่บ้านจริงๆว่าเขาทำกันช่วงไหนเดือนไหนทำอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรครับมีความสำคัญอย่างไรด้วยครับเดี๋ยวพาไปทางด้านนู้นครับผม ครับตอนนี้เราอยู่กับผู้รู้นะครับซึ่งเป็นคนในชุมชนหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้แนะนำตัวแล้วก็บอกประวัติความเป็นมาของข้าวจี่นิดนึงว่ามีความเป็นมาอย่างไรครับผม
ครับผมนายสมชายพิมพ์เถื่อนนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบนะครับในหมู่บ้านนากวางครับตั้งแต่ บุญข้าวจี่นี้นะครับความเป็นมามา ตั้งแต่หลายผู้ใหญ่แล้วนะครับตั้งแต่ ผู้ใหญ่สมัยแรกนะครับที่เขานำมานะครับนำมา ทำนะครับก็คือผู้ใหญ่ดำนะครับผู้ใหญ่ดำแพงสายครับ นำมาริเริ่ม ทำกับหมู่บ้านนากวางนะครับเพราะว่าอยากจะให้ ชาวบ้านได้รู้ว่า มีบุญข้าวจี่นะครับเพราะว่าทางผู้ใหญ่ดำนี้เขานำ ขนบธรรมเนียมประเพณีนี้มาจากประเทศลาวนะครับประเทศลาว
โอ้ครับครับ
จากฝั่งลาวมาเผยแพร่ที่ ประเทศไทยของเราคือว่าบ้านนากวางนะครับคือบ้านนากวาง นะบ้านนากวางก็เลย สืบสานวัฒนธรรมประเพณีมาตั้งแต่นั้นมานะครับก็หลายผู้ใหญ่แล้วนะครับหลายผู้ใหญ่แล้ว
ครับ
จนมาถึงผู้ใหญ่ประเรียนนะครับผู้ใหญ่ประเรียนอินทรวรรณในขณะนี้นะครับ
อยู่ด้านหลัง
อยู่ซึ่งอยู่ด้านหลังนี้นะครับก็จะได้เกษียณปีนี้แล้วครับ <laughs> เกษียณปีนี้แล้วคงจะเป็นปีสุดท้ายของทางผู้ใหญ่ประเรียนนะครับเพราะว่าหกสิบปีนะครับ ต่อไปก็หากว่าทางผู้ใหญ่ใหม่ก็จะ เริ่มสืบสานต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นงานประเพณีนะครับอยากให้
ครับผม
ตำบลบ้านฝายนะครับ ซึ่งทางหมู่บ้านนากวางก็ก็มีความยินดีนะครับที่ได้รับเกียรติให้มานะครับจัดงานบุญข้าวจี่เป็นงานประเพณีนะครับในเขตอำเภอน้ำปาดนี้ก็มีที่เดียวนะครับ มีที่เดียวแล้วก็จะได้ทาง
ครับผม
ลูกหลานก็จะได้รับรู้ว่างานประเพณีบุญข้าวจี่ เกิดขึ้นที่บ้านนากวางนะครับเป็นคนต้นแบบ
อ่า ครับผม
ที่ทำกันขึ้นมานะครับ
อาจจะถามนิดนึงครับทำวันไหนเดือนไหน
ก็ มันเป็นงานเขาเรียกว่างานบุญเดือนสามนะครับบุญเดือนสามเรียกว่างานวันมาฆบูชานะครับบุญเดือนสาม
อ๋อครับครับ
ทำแต่เดือนสามได้ปีละครั้งแค่นั้นนะครับได้ปีละครั้ง
อ๋อ จะทำปีละครั้งครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวเลยครับ
ครับผม
งานบุญเดือนสาม นี้เราก็หลังจากนี้เราก็จะได้ วันที่สิบสองนะครับเพราะว่าเป็นวันมาฆบูชาก็จะได้ทำบุญใส่บาตรตรงนี้เลยแล้วก็ถวายข้าวจี่เป็นบุญกันพร้อมกันด้วยทุกคนเราได้รับบุญได้ประกุศลกันนะครับ
อ๋อ อ๋อสรุปว่าเรามานั่งจี่ข้าวจี่นะแล้วตอนช่วงเช้าวันที่สิบสองใช่ไหม
ที่เราทำ ครับ ครับ
เราจะตักบาตรข้าวจี่กันตรงนี้
ครับตักบาตรข้าวจี่
นะครับนิมนต์พระคุณเจ้ามาทำพิธี
ครับ
โอเคครับก็
ได้ถวายข้าวจี่
ยังไงก็แล้วแต่เชิญชวนแล้วกันเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ที่ยังไม่ได้มาวันนี้ครับยังทันอยู่ครับเรามีถึงวันที่สิบสองใช่ไหมครับ
ครับ
สิบสองเราจะจัดพิธีทำบุญอ่าข้าวจี่หมายถึงว่าข้าวจี่ที่เราจี่แล้วปั้นไปใส่บาตรใช่ไหม
นะครับสบายนั้นเราก็ถวายจะได้บุญร่วมกันด้วย
อ่า อ่าถวาย ได้ครับเนาะก็ยังไงก็แล้วแต่ครับบรรยากาศในงานก็ยังมีความสวยงามและความสนุกสนานทางด้านนู้นจะมีรำวงย้อนยุคด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมไปเรื่อยๆครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ช่วยสมชายมากครับผม
ครับ
ครับผม เราอยู่ในงานบุญข้าวจี่ครับเราพูดเป็นเรื่องข้าวจี่ไปเยอะแยะมากมายแล้วครับตอนนี้เราจะพาไปดู ข้าวจี่จริงๆที่เขากำลังจี่กันหน้าโน้นแล้วครับนะหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นไง นอกจากจี่แล้วเราจะชิมด้วยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทางด้านโน้นครับผม
เดี๋ยวเราจะไปจีข้าวจี
ตั้งเขานี่นิ้วตั้งเขานี่
สามอัน
เออ
บรรยากาศหน้าเตาจะเป็นยังไงไปดู
ครับผม
แบ่งแบ่งกัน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 
เออ เอาเลยครับ สวัสดีค่ะ สุกของครูสุกแล้ว เออครูสุกแล้ว
ขอจีหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาจี่ข้าวจี่กับวัยรุ่นครับวัยรุ่นไม่ต้องหนีครูไปไหนนะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เราไม่ต้องเอาถุงพลาสติกออก
อ่าจะกินได้ไหมล่ะ
กินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อ่ะ
อ้าวคนละอัน
อ่า
เออโอเค
อ่าวันนี้เราอยู่กับพ่อแม่พี่น้องและเยาวชนหนุ่มๆครับเนาะจากอ่า
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
บ้านฝายเราไอ้บ้านฝายแล้วก็อำเภอน้ำปาดเราเรามาดูอันนี้จี่จริงๆแล้วครับพี่น้อง เอออ่าเอาวางวันนี้
ที่จริง เขาเอาน้ำมนต์น้ำมนต์มาด้วยน้ำมนต์
ยังยังไม่ทา ให้มันมับก่อนให้มันเหลือก่อนแล้วก็เอาไข่ทานะ
วิธีการ จีข้าวจีนะครับก็คือเอาข้าวเหนียวไปไว้บนไฟให้มันร้อน
เออปั้นปั้นแล้วก็
ร้อนเสร็จแล้วพอมันแห้งๆนิดนึง
เออ
แล้วก็จุ่มอะไรเนี่ยน้ำมันน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูนะครับ
น้ำมันหมูครับน้ำมันหมูครับเนาะ
ทา
มันจะทำให้มีกลิ่นหอมโดนไฟแล้วมันจะมีกลิ่นหอมอืม
ครับ ทาเพื่อเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้มันไม่ไหม้มันให้มันหอม
ให้มันหอม
เออ น่ากิน
อ่า
เออ
แล้วแล้วไข่นี่ใส่เลยไหมหรือว่าต้องต้องให้มันแห้งก่อน
ยังยัง เออแห้งแล้วใส่
อ๋อ ให้มันแห้งก่อน อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวก็ จะสุกแล้วก็แล้วก็เอาไข่ใส่
ทาน้ำมันก่อน
แต่แต่ต้องให้มันแห้งก่อนใช่ไหม จะต้องให้ข้าวเหนียวแห้ง แห้งแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวดูผลงานนะครับว่าจะไหม้หรือไม่ไหม้
ครับข้าวจี่เมื่อสักครู่นี้ตอนนี้
ครับ
บรรยากาศดีแล้วสีสวยแล้วทานได้แล้ว
ชิมก่อนชิมก่อน
อ่าลองชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไงครับ
อืม
อ๋อไม่ใช่
มัน หวานมันเค็มๆหน่อย
อืมหวานมันเค็มๆหน่อยอย่างน้อยก็หอมเนาะ
หอม
ถ้ากินสักสองปั้นเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวเลยก็ได้ครับพี่น้อง
หอม ภาษามปั้นจุก
จุก <laughs> เอาละ
ข้าวจีเนี่ย
ยังไงครับ
เดี๋ยวถึงวันวันวันงานจริงๆที่ถวายพระทำบุญอ่ะ เอาข้าวจีเนี่ยใส่บาตรพระ
อ๋อใช่ใช่ใช่ปะ
แล้วก็ทำบุญ
ใช่ครับ
ครับถวายพระ
อืม
แต่วันนี้ เรามา
อ่าตอนนี้
ทดสอบ
อ่าครับ
ทดลองแล้วก็มาชิมดูว่า
ครับครับ รสชาติเป็นไง
บรรยากาศน้องๆแล้วก็พี่ในงาน
อืม อืม
เขาก็
อันนี้อันนี้ชิมใช่ไหม
มามาทดลอง
อืม
เดี๋ยววันจริงพรุ่งนี้เขาก็จะมาช่วยกันจี่ข้าว
ครับ
ทุกเตาก็จะมาช่วยกันจี่แล้วก็ไปทำบุญ
ครับมีงานประเพณีคือปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นครับเนาะ
ครับ เรื่องของ
ตอนนี้ใครที่ยังไม่อืมใครไม่มาให้รีบมาทันอยู่ครับ
บุญเดือนสาม สืบเนื่องมาจาก หลวงพระบางครับประเทศลาวครับ
ครับอืม ครับ
นำเข้ามาตรงนี้ให้ในอำเภอน้ำปาดมีที่เดียว
อืม ครับผม
ท่านที่อยากจะมาจี่ข้าวจี่ที่อำเภอน้ำปาดนะครับ
ครับผม
ที่ บ้านนากวาง ตำบลบ้านฝายอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ครับ อยู่บริเวณอยู่บริเวณพิพิธภัณฑ์พญาปาดหน้าบันไดนาควัดภูเงินวรรณาราม
ครับผม
โอเคครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นะครับนำบรรยากาศในงานเมื่อสักครู่เนี่ยเราคุยกันสองคนเหมือนเราโม้
ครับ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนที่
เขาจี
เจกันอยู่แล้วก็
แล้วก็เขากินด้วยจีด้วย
กินด้วยโอเคครับผมไปกันเลยครับ
ไป
ครับตอนนี้เราอยู่กับน้องๆนักเรียนนะครับเนาะซึ่งวันนี้มาร่วมจี่ข้าวจี่แล้วก็
ครับ
แล้วเอ่อมากี่ครั้งแล้วมาประจำไหมเป็นคนบ้านไหนแนะนำตัวนิดนึงครับผมจากที่ไหน
ครับมาจากบ้านใหม่ครับ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่น้ำป่าชนุปถัมภ์มหกครับ
โอ้มหกแล้วนะครับ
ครับ
มาทุกปีไหมครับ
ทุกปีครับทุกปี
เอ่อแล้วรู้สึกยังไงครับว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยอยากให้มีต่อเนื่องยังไงไปเลย ยาวๆไปเลยไหม
ครับก็อยากให้มีแบบต่อเนื่องครับเพื่อสืบสืบสานต่อไปครับ
อืมสุดความเพณีเนาะเพราะว่าเรานี่อยู่บ้านฝาย
ครับ ครับอยู่บ้านใหม่
ต้นกำเนิดของพญาปาดเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้นะครับลูกหลานพญาปาดมาจากสปลาวเลยครับเนี่ย สบายดี
ครับ
ครับ <laughs> โดยโดย โอเคครับนี่ก็คือวัยรุ่นเยาวชนครับก็ให้ความสนใจใส่ใจกับกิจกรรมดีๆของชุมชนหมู่บ้านซึ่งเป็นการสืบต่อวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวอำเภอน้ำปาดเราครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมแล้วรู้สึกยังไงครับกับงานบุญข้าวจี่
ก็ ผมว่าดีนะสนุกดีอ่ะ
ครับผม
ปีแล้วก็มาปีที่ใจมาอีกอ่ะ
อ่านี่นอนนี่หรือกลับวันเนี้ย
ครับฮะ
กลับ มามามาชมงานหรือมาชกมวย
มามาทำงาน
อ๋อมาชมบรรยากาศ
จะมาทำงานทุกปีอะ
โอ้ครับผมก็แล้วแถวบ้านเรามีไหมทางนู้น
ไม่มีเพลงนี้เนี่ย
ไม่มันเป็นมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละที่เนาะ
ครับผม
ครับผมก็อย่างน้อยก็ได้ความอบอุ่นจากเตาไฟได้กินข้าวเหนียวกระปุกข้าวเหนียวปั้นธรรมดามันก็รสชาติไม่เท่าไหร่เนาะอันนี้มันเป็นข้าวเหนียวที่ทาไข่ทาอะไรครับแล้วเพิ่มรสชาติเข้ามาเนาะ
ครับ
โอเคครับผม
ครับ
วันนี้จะขอขอบคุณมากครับเที่ยวให้สนุกนะครับเนาะ
ครับครับครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินชมบรรยากาศของงานต่อไปครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเลาะรั้วชายแดน ของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามหนึ่งหกนะครับเกี่ยวกับงานบุญข้าวจี่ในวันนี้นะครับบรรยากาศในงานต่างๆที่เราได้พาชมในวันนี้นะครับ ช่วงสุดท้ายแล้วพวกเรานะครับก็ อ่าจะขอลาทุกท่านไปก่อน แต่ในช่วงนี้คือให้หมวดนิกแนะนำเกี่ยวกับงานตรงนี้นิดนึง
ครับผม ถ้าใครที่จะมาครับวันนี้ถ้าวันนี้ไม่ทันครับงานวันนี้ถือว่าเป็นงานวันแรกเราจะจัดถึงวันที่สิบสองครับก็ยังไงถ้ามีความตั้งใจที่จะมาครับมากันได้เลยนะครับน้องไม่ว่าจะพื้นที่ไหนครับ ชาวอำเภอน้ำปาดมีความยินดีอย่างยิ่งครับและสำหรับรายการเลาะรั้วชายแดนของเรานะครับเนาะก็ฝากด้วยแล้วกันฝากติดตาม
รถรั้วชายแดน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเนาะติดตามในช่องทางไม่ว่า TikTok Instagram YouTube นะครับเนาะก็แล้วก็ในช่วงของไลฟ์สดนะครับในโซเชียลต่างๆมีหมดเลยครับสามารถเข้าไปดูได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราทั้งสองคนก็จะขออนุญาตไปกราบพระทางด้านหลังนะครับแล้วก็เพื่อจะเดินชมงานต่อไปครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเนาะแล้วก็วันนี้ให้โอกาสพวกเราได้มาสัมผัสบรรยากาศตรงนี้ด้วยครับ
ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในรายการหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยืนมองตรงที่ขอบฟ้าชายแดนช่างห่างไกลเหลือแสนสุดบันดาล หน้าที่เราอยู่ตรงนี้ปกป้องแม้ต้องพลีหากสิ้นชีวิตจะไม่ยอมนายนี้ศัตรูฝนตกจนเปียกปอนหนาวเหน็บในยามเช้าสายลมพัดกระหน่ำหัวใจก็ไม่หวั่นไหวเพราะข้าคือตำรวจตระเวนชายแดนใจมันคงไม่ท้อแท้ป้องกันชายเขตทั่วแคว้นแดนไทย หน้าที่ทำด้วยหัวใจปราบภัยเพื่อแผ่นดิน